ทุกคนครับวันนี้ไปลานอิสรภาพ109 ลานแห่งความจงรักภักดีที่จังหวัดอ่างทองมาครับ ตรงนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และเป็นอนุสรณ์สถานที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระมหากษัตริย์ผู้ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทยนะครับและก็ต้องบอกว่าวันนี้ดีใจมากครับที่เจอผู้ริเริ่มโครงการก็คืออาจารย์ถวัลย์เมืองช้างนะฮะ ที่กำลังตีกลองสะบัดชัยอยู่นี้เองดีใจมากเลยนะครับก็เลยสอบถามอาจารย์นะฮะเพิ่งรู้ว่าเลข109นั่นก็คือเลขรัชกาลที่10และรัชกาลที่9ของเรานั่นเองวันนี้อาจารย์ตีกลองสะบัดชัยให้เราชมนะฮะบอกว่าอาจารย์ต้องมาตีแบบนี้แหละครับนะฮะเพื่อให้เราผู้ที่มาเยี่ยมเยียนสถานที่แห่งนี้ได้มีความรู้สึกว่าฮึกเหิมนะฮะแล้วก็รักชาติของเราเพราะประเทศชาติของเราเป็นประเทศเอกราชนะฮะและนี่คือประติมากรรมรูปปั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชซึ่งอาจารย์จะสร้างใหญ่กว่านี้อีกนะฮะวันที่6ธันวาคมใครว่างเชิญนะครับ